หมดไฟหน่อยๆ <laughs> กูไม่สนอะไรแล้วแล้วแบบกูอยากจะแบบโยนทุกอย่างทิ้งไปแล้วก็ปิดเน็ตสักสามเดือนแล้วก็ไปใช้ชีวิตแบบเที่ยวรอบโลกเลยแม่งเลยอะไรเงี้ย สวัสดีทุกคนเลยครับ <laughs> ถ้าพูดชื่อทุกคนเดี๋ยวน่าจะ น่าจะยาวไปหน่อยนะ สวัสดีครับที่นี่ดึกแล้วที่นู่นดึกกว่านะพี่ใช่ที่นี่ก็จะตีสองแล้วครับตอนนี้ตีหนึ่งห้าสิบหก คือมันมากระทันหันเพราะว่านั่นแหละตามชื่อ stream อะแบบว่าแบบมันเหนื่อยๆแล้วมันก็รู้สึกแบบหมดไฟหน่อยๆ <laughs> ก็เลยเออ ขึ้น stream มาคุยกับคนดูดีกว่าน่าจะรู้สึกดีขึ้น ซ้อมทีมเป็นไงบ้าง ซ้อมทีมช่วงเนี้ยมันก็มีแบบวันที่ดีมันก็ดีเลยอะแบบมันก็ดีมากแต่แบบวันที่ไม่ดีมันก็มีวันที่แบบเราเล่นไม่ดีมันก็มีแบบเซ็งๆเหมือนกันอะไรเงี้ยหรือแบบวันที่มันมีปัญหาอื่นๆแบบ มันก็ทำให้เสียอารมณ์เหมือนกันแต่แต่ในใน performance ล่าสุดชุดเนี้ยก็มีความหวังมากขึ้นว่าเราน่าจะสู้ได้ แบบอย่างน้อยก็ได้ได้สู้กับรอบที่แล้วเพราะรอบที่แล้วมันก็เหมือนแบบเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์คือเล่นเหมือนแบบสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยแต่รอบนี้แบบอย่างน้อยก็แบบเออน่าจะแบบ สักแปดสิบแล้ววะเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์ ก็หวังว่าจะไปร้อยได้แต่ว่าแบบด้วยเวลาที่มันน้อยบวกกับปัญหาอะไรหลายๆอย่างที่แบบเจออะไรเงี้ยมันก็โอ้บางทีมันก็เสียอารมณ์หมดไฟเหมือนกัน ผมเชื่อว่าความพยายามที่ซ้อมกันมาต้องไม่สูญเปล่าแน่นอนครับขอบคุณครับน้องวาซาบิ เป็นกำลังใจให้ controller โนหนึ่งในใจค่ะโอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ กราบ เนี่ยมาเติมกำลังใจเห็นปะแบบผมมาขึ้นไลฟ์แล้วแบบหมดไฟแล้วแบบมาขึ้นไลฟ์แป๊บเดียวก็แบบรู้สึกดี <laughs> อย่างน้อยก็แบบว่าคือแบบมันเตือนสติตัวเองว่าเออมีมีคนแบบเชียร์เราอยู่นะมีคนแบบรอดูเราแข่งอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยแบบเบญจเพสผมแม่งแรงจริงแบบว่าเห็นรอบที่แล้วผมบ่นกับช่องแชทใช่ไหม stream ที่แล้วไลฟ์ที่แล้วแล้วน้องๆก็บอกว่ามันเบญจเพสใช่ไหมผมไม่รู้คนอื่นเป็นไงแต่ของผมไม่หนักหน่วงเหลือเกินแบบรัวหมัดไม่หยุดเลยมีแต่เรื่องแบบอะไรก็ไม่รู้อะมกราเรื่องพ่อเสียใช่ไหมกุมภาดราม่าในทีมก็มีนาก็โดนดราม่าแต่ช่วมเลยติ๊กตรง TikTok แพลตฟอร์ม X โอ้โห วี แอล อาร์ คือแบบโดนยับ ผมเล่นโง่กิน REFLEX จะหายไหมครับ เราอาจจะไม่ได้เล่นโง่ก็ได้เราอาจจะแบบว่าขาดประสบการณ์ลองลองดูแข่งเยอะๆช่วยได้นะลองดูแข่งแล้วก็ลองดูผู้เล่นที่เขาเล่นตำแหน่งเดียวกับเราอะ แบบนั่งมองแต่ minimap ดูเขา อุดหนุน box set แล้วครับอุ้ยหมูจุ้งขอบคุณครับขอบคุณครับใครที่สนใจนะครับ box set นะครับสั่งได้แล้วนะครับที่เพจ sScary นะครับผมถ้าใครยังไม่รู้ก็คือ box set เนี้ยพี่ทำขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะตอนที่แข่ง Ascension นะครับก็คือมันจะเป็น box set ที่ชื่อว่า The New Path ก็คือข้างหน้าของเสื้อเนี่ยลายที่พี่อ่ะถือถ้วยแล้วก็เขียนว่า Victory ก็คือเราเฉลิมฉลองที่เราชนะ Ascension ใช่ไหมแต่การชนะ Ascension อ่ะมันคือการชนะเพื่อที่จะไปจุดต่อไปเพื่อที่จะก้าวไปสู่เป้าหมายต่อไปเพราะว่าก็เหมือนการที่แบบชนะใน Ascension เพื่อขึ้นไปเล่นในแฟรนไชส์ใช่ไหมด้านหลังของเสื้อก็เลยเป็นการสื่อประมาณว่า guiding guiding ก็คือการสื่อว่าเออเรากำลังจะแบบมุ่งหน้าไปในที่ต่อไปอะไรเงี้ยมีปัญหากันจริงไหมครับ ปัญหามันไม่ใช่ว่าแบบมันไม่ใช่ปัญหาแบบทะเลาะกันภายในทีมอะไรเงี้ยที่พี่เจออะคือแบบนอกเกมอะทุกคนมันเป็นปัญหาส่วนตัวพี่มันเป็นปัญหานู่นนี่นั่นที่แบบมันเข้ามาแบบทำให้พี่แบบเซ็งแล้วพอมันมาเจอปัญหาในทีมถึงทั้งทั้งที่มันเป็นปัญหาเล็กๆอะพี่โดนเรื่องอื่นจนแบบหลอดแม่งหลอดแม่งจะเต็มแล้วอะแล้วพอมาโดนในทีมปุ๊บแม่งเต็มแล้วแบบมันก็ไม่ได้ทะเลาะกันหรือว่าบูมหรืออะไรนะมันก็ปกติ <laughs> แต่พี่อะกูไม่สนอะไรแล้วแล้วแบบกูอยากจะแบบโยนทุกอย่างทิ้งไปแล้วก็กลับบ้านปิดเน็ตสักสามเดือน <laughs> แล้วก็ไปใช้ชีวิตแบบเที่ยวรอบโลกเลยแม่งเลยอะไรเงี้ยพี่เลยถึงมา stream ไงเพราะว่าพี่รู้ว่าแบบมันเป็นแค่ความคิดแบบไม่ดีอ่ะเดี๋ยวพอเราแบบเรารู้สึกดีขึ้นเออเรากลับมา reset เราก็จะกลับมาได้ พี่คิดว่าพี่คมไหมครับพี่คิดว่าพี่คมครับแต่ว่ามีคมคมกว่าพี่แน่นอนครับ <laughs> ต้องรอดูในแข่งรอบนี้ด้วยแหละเพราะพี่ก็เพิ่งเปลี่ยนเมาส์แต่ว่าพี่ก็เปลี่ยนเมาส์มาพี่ก็รู้สึกว่าในซ้อมพี่ก็ยิงดีขึ้นนะ team deathmatch พี่อะเปอร์เซ็นต์ headshot พี่แบบเห็นได้ชัดเลยอะแบบว่าว่าว่ามันว่ามันขึ้นอะตอนที่พี่เปลี่ยนเมาส์อะคือเมาส์ตัวเก่าพี่ไอที่พี่ใช้ซุปจีโป Superlight สองใช่ปะเปอร์เซ็นต์ headshot พี่ตอนเล่นแบบ team deathmatch เนี่ยมันจะอยู่ที่แบบ สี่สิบเก้า ห้าสิบแต่พอแบบใช้ไอตัวเนี้ยยิงอะแบบเปอร์เซ็นต์ headshot พี่ขึ้นไปหกสิบเก้าแบบหกสิบ ห้าสิบบวกตลอดอะไรเงี้ยแบบมีมีบางเกมบ้างที่แบบเรายิงแบบไม่โดนเพิ่งตื่นมาก็จะลงไปแบบสี่สิบกว่าแต่ถ้าเกิด warm เต็มที่เนี่ยมันจะขึ้นไปแบบหกสิบบวกได้ก็เดี๋ยวต้องรอดูรอดูในในแข่งแต่ว่าในซ้อมพี่ก็ยิงดีนะแต่ว่าในแข่งมันแบบไม่รู้ดิ มันอาจจะตื่นเต้นมั้งมือทรงมือสั่น <laughs> สอบถามหน่อยครับพี่พลพอดีผมเวลาเจอตัวแล้วชอบตกใจ ลนต้องแก้ปัญหาหรือปรับนิสัยตรงไหนเหรอครับเจอตัวแล้วชอบสเปรย์ทั้งที่ตั้งสติว่าตัวตรงข้ามจะโผล่ชอบตกใจแล้วกดสเปรย์เหรอ คือบางทีเราอาจจะไม่ได้ตกใจแต่ว่ามันเป็นที่แบบเราฝึกพื้นฐานมาแบบนั้นอะมันอาจจะเป็นพื้นฐานของตัวเราว่าแบบเราเห็นศัตรูแล้วต้องสเปรย์อะไรเงี้ยอาจจะต้องไปแก้ที่ basic มันแก้ยากหน่อยแบบมันต้องกลับไปแก้ตั้งแต่แบบพื้นฐานการยิงเราลองยิงให้มันเป็นชุดเวลาฝึก deathmatch ลองบังคับตัวเองว่าเราจะไม่สเปรย์อะแล้วลองฝึกดูฝืนสักแบบวันสองวันก็น่าจะเปลี่ยนได้อยู่นะแต่จริงๆมันคงใช้เวลาเป็นเดือน <laughs> คลิปนี้เปิดฟังย้อนหลังใน YouTube ได้ไหมครับเปิดได้ครับผมแต่ถ้าอยากฟังแบบเต็ม live stream อ่ะก็สามารถสวมมงได้นะครับก็สมัครสมาชิก YouTube ช่องพี่แล้วก็สวมมงดู live stream ได้ทุกการเลยนะแต่ถ้าไม่ได้สมัครสวมมงก็บางไลฟ์ก็จะมีตัดในส่วนของเนื้อหาสำคัญสำคัญออกมาโพสต์เป็นคลิปให้ให้ได้ฟังกันนะครับคิดว่าเล่น Valo สักสองปีจะเก่งอังกฤษได้ไหมครับเก่งได้ครับผมอังกฤษเพราะว่าเราคนไทยเราเล่นในเซิร์ฟสิงคโปร์เนาะ ถ้าน้องอยากฝึกอังกฤษอะ Valorant ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ที่ดีนะสำหรับการฝึกอังกฤษอย่างน้อย น้องจะได้แบบพื้นฐาน basic ในการคุยคำทั่วๆไปอะ ถ้าเล่นเกมแล้วพยายามพูดทุกวันทุกวันทุกวันคุยกับคนในเกมอะถ้าเราคุยใช้ภาษาอังกฤษยังไงเราก็ได้ครับจุดสำคัญในการเรียนภาษาก็คือการใช้การใช้มันอะคือการพูดมัน ถ้าผมได้แชมป์โลกนะเว้ยทุกคน ถ้าผมได้แชมป์โลกนะเว้ย ผมจะทำแบบเอาชีวิตผมมาทำแบบ Gran Turismo อ่ะ ผมจะเอาแบบแม่งเอามาทำสารคดีได้เลยอ่ะ แล้วแบบผมอยากจะแบบลองแบบเล่าทุกอย่างที่แบบแม่งเกิดขึ้นในชีวิตการเป็นนักกีฬาสปอร์ตของผมอ่ะ อย่างเช่นแบบอันนี้แบบผมเล่าได้ผมเล่าไปแล้ว ผมวิดีโอคอลแบบว่าพ่อผมป่วยนอนอยู่ห้อง ไอ ซี ยู แบบผมเข้าไปเยี่ยมพ่อครั้งสุดท้าย เพราะว่าผมผมต้องบินกลับเกาหลี เพราะว่าวันต่อไปอ่ะมีถ่าย media day ที่ทุกคนได้ดูในคลิปที่แบบผมถ่ายรอๆถ่ายกับรถอะไรเงี้ยใช่ปะที่เขาเอามาเปิดก่อนจะแข่งอ่ะ คือผมต้องบินกลับคืนนั้นใช่ปะผมต้องบินกลับประมาณห้าทุ่มกว่าๆแบบประมาณห้าทุ่มห้าสิบอ่ะผมต้องขึ้นเครื่องบิน ผมไปเยี่ยมคุณพ่อรอบสุดท้ายหนึ่งทุ่มเข้าไปในห้องอ่ะพยาบาลบอกว่าคุณพ่อจะไปแล้วให้บอกลา แบบ <laughs> แล้วเราก็ต้องบอกลาคุณพ่อใช่ปะแล้วเราสัญญากับเขาไว้แล้วว่าเราจะเราจะกลับไปแข่ง จังหวะที่เราแบบพูดกับคุณพ่อว่าแบบพ่อครับผมจะกลับเกาหลีแล้วนะผมจะกลับตามที่สัญญากับพ่อนะผมจะไปแข่งต่อใช่ปะ แล้วคุณพ่อเขาแบบเหมือนแรงเฮือกสุดท้ายแบบจับมือเราอ่ะแบบเขาแบบเหมือนพยายามจะลุกอ่ะทั้งที่เขานอนนิ่งมาแบบสามวันอ่ะเขาเขย่ามือเราแล้วเขาก็พยักหน้า ผมรู้ว่าแบบเขาเขาอยากจะพูดว่าแบบ safe flight นะ แบบสู้ๆใช่ไหมคือเขาชอบพูดแบบนี้แบบเดินทางปลอดภัยนะลูกสู้ๆต้องทำใจแบบผมร้องไห้แบบผมร้องไห้จะตาย ผมรู้สึกว่าผมจะตายวันนั้นอ่ะคือผมจะตายแบบมันหายใจไม่ออก แล้วร่างกายเรามันเหมือนแบบมันจะช็อกอ่ะ แล้วแบบต่อให้เราหายใจเข้าไปแต่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับออกซิเจนอ่ะแล้วผมก็แบบต้องให้น้องชายไปส่งที่สนามบิน ตอนที่ผมแบบเดินไปมันต้องเข้า gate เนาะแล้วแบบก็เดินไป boarding อ่ะผมก็ให้แฟนวิดีโอวิดีโอคอลแล้วก็ให้แบบเปิดกล้องให้ดูคุณพ่อใช่ปะแล้วเขาเสียตอนไหนรู้ป่ะทุกคน boarding time คือห้าทุ่มครึ่งผมอะผู้โดยสารคนสุดท้ายของเครื่องบินเพราะผมไม่ยอมขึ้นเครื่องบินเพราะอยู่วิดีโอคอลอยู่จนพนักงานอะเขายืนมองผมแบบสี่คนอะพนักงานที่แบบต้อนรับรอรับเครื่องเครื่องบินอะเขามองผมว่าผมไม่ขึ้นเครื่องบินสักทีใช่ปะแล้วคุณพ่อผมอะ ก็อยู่ในมือถือผมเนี่ยผมก็ยืนมอง แล้วผมคือคนสุดท้าย แล้วเขาก็เสียตอนนั้นเลยเว้ยเสียตอนที่แบบจังหวะที่ผมต้องขึ้นเครื่องบินอะ แล้วผมก็แบบ วางโทรศัพท์ แล้วก็เดินขึ้นเครื่องบิน แล้วก็อยู่บนเครื่องบินหกชั่วโมงแบบจะตายอะ <laughs> แบบเป็นเป็นเป็นอะไรที่แบบ ผมว่าผมว่าเนี้ยผมแบบสุดมากเลยในชีวิตผมเนี่ยแต่นี่มันก็ผ่านมาแบบผ่านมาจะสองเดือนละแบบจะสองเดือนแล้วเนี่ยอีกสามวันสองเดือนพอดีเลย อยากเริ่มแข่งควร เริ่มยังไงดีครับอยู่ เอส สอง ครับผม ถ้าอยากเริ่มแข่งนะ น้องคนไหนที่อยากเริ่มแข่งอยากเป็นนักกีฬาสปอร์ตนะครับ มันต้องเริ่มจากว่าเราชอบเล่นเกมนั้นก่อนใช่ปะเราสนุกกับการเล่นเกมนั้นก่อน เริ่มจากการเลือกเกมก่อนครับทุกคน ดูก่อนว่าเกมเกมนั้นนะใครเป็นเจ้าของเกมมีอนาคตหรือเปล่า ถ้าเกิดเราเป็นนักกีฬาสปอร์ตมันแบบมันมั่นคงพอไหมอ่ะแบบไม่ใช่แบบไปเป็นไปแข่งเกมหรือไปเป็นนักกีฬาในเกมที่แบบคนมันไม่นิยมแล้วแบบแข่งปีสองปีก็เจ๊งปิดไปเงี้ยก็ไม่ work ก็ให้เลือกเกมที่แบบบริษัทใหญ่ๆหน่อยที่แบบมันดูแบบน่าจะอยู่ยาวอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบ แอล โอ แอล valorant เงี้ย ซี เอส โก เงี้ยมันก็แบบถ้าเราสนุกไปกับมันแล้วเนี่ยเอาแบบง่ายที่สุดเลยนะว่าเราจะเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตได้เปล่า คือน้องต้องเล่นไต่ rank ให้แบบให้สุดอะสมมติ Valorant อะน้องไต่ขึ้นไปให้ได้แบบ top ร้อย Radiant อะแล้วน้องโพสหาทีมอะเส้นทางนักกีฬาน้องจะเริ่มเดินแบบง่ายมาก คิดว่าแบบทุกคนที่น้องกำลังจะแข่งด้วยคือ Radiant อะถ้าน้องไม่สามารถไต่ rank ขึ้นไป Radiant ได้ด้วยตัวเองอะ ก็แสดงว่าน้องยังเก่งไม่พอที่จะสู้กับนักแข่งคนอื่นๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องแบบฝึกตัวเองให้เก่งในเกมเกมนั้น ถ้ากินแล้วเลิกกินจะมีผลต่อสมาธิไหมครับ ไม่มีครับ ไม่มี ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเหลือเลยนะสำหรับ REFLEX อะคือมันแบบกินเข้าไปปุ๊บประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงมันก็ร่างกายมันก็ย่อยสลายเองตามธรรมชาตินะครับ ไม่ไม่ได้เหลือตกค้างในร่างกาย เหมือนเรากินอาหารแล้วเราก็ย่อยมันไปแล้วก็ออกไปเป็นอุจจาระเหมือนกันครับผมเหมือนกัน วันที่คุณพ่อเสียก่อนแข่งพี่จัดการอารมณ์ตัวเองยังไงครับ มีแวบเข้ามาตอนกำลังแข่งไหม พี่คิดแค่ว่าสู้เพื่อพ่อครับ เราสัญญาเขาไว้แล้วว่าเราจะทำเต็มที่ ถามว่ามีแวบเข้ามาตอนแข่งไหม เอาจริงๆคิดทุกเกือบทุกราวเลย ว่าคิดถึงแบบคิดว่าพ่อดูอยู่ไหมแบบถ้าเราเล่นไม่ดีแบบว่าแบบพ่อจะแบบพ่อแบบพ่อเชียร์อยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบมันจะคิดมันจะคิดอยู่ในหัวตลอดเลย พ่อช่วยลูกด้วย <laughs> แบบเวลาแบบเวลาจะแพ้ก็พ่อช่วยลูกด้วยอะไรเงี้ย <laughs> อยู่ในหัวตลอด REFLEX แบรนด์พี่เหรอครับ อ๋อใช่ครับทุกคนถ้ายังไม่รู้นะครับ REFLEX เป็นแบรนด์พี่เองนะครับ เป็นแบรนด์ที่ทำขึ้นมาเพื่อเกมเมอร์แล้วก็นักกีฬาอีสปอร์ตโดยเฉพาะนะครับทุกคนนะครับทำเสริมอาหารชื่อว่าตัว REFLEX มันจะเข้าไปช่วยในเรื่องของสมองระบบประสาทแล้วก็สายตานะครับทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นจดจ่อกับสิ่งตรงหน้าได้ดีขึ้น คิดคำนวณมีประสิทธิภาพมากขึ้นอะไรเงี้ยในเรื่องของระบบประสาทก็แบบแบบทำให้เราตอบสนองได้ดี สายตาก็พี่ก็ใส่ตัว routine เข้าไปด้วย ก็จะทำให้เรามองเห็นภาพชัดขึ้น มี routine เข้าไปปกป้องสายตาจากแสงสีฟ้าของหน้าจอ แบบลดโอกาสเป็นจอประสาทตาเสื่อมด้วยครับ ทุกคนลองอ่านได้ว่าใน REFLEX มีสารอะไรบ้าง แต่จริงๆ ช่วงหลังๆเนี่ยตั้งแต่ปีเนี้ยถ้าใครสั่ง REFLEX อะก็คือพี่จะให้ตัวการ์ดหนึ่งใบไปด้วย ถ้าใครที่สั่งปีเนี้ยนะครับ จะมีการ์ดหนึ่งใบไปด้วยที่จะบอกว่าเออสารแต่ละตัวมันทำอะไรได้บ้าง ก็พี่ก็จะเขียนไปให้ด้วยครับ เออ เล่าให้ฟัง คือช่วงเนี้ยแบบว่ายิงดีอยู่ แบบว่าช่วงเนี้ยยิงดีอยู่ใช่ปะแต่เริ่มมีปัญหาละ เพราะว่าผมอะแบบว่าเริ่มแบบเล่นกล้ามเล่นหุ่นอะทุกคน แล้วผมไปฟิตเนสอะแล้วทุกครั้งที่เล่นกลับมาคือร่างแม่งระบมอะเพิ่งไปเล่นฟิตเนสมาก่อนมาขึ้น stream อะตอนนี้คือปวดไปหมดเลยอะแบบว่า <laughs> แล้วแบบมันทำให้แบบการยิงผมมันแปลกมากเลยอะแบบบางทีอะแต่ว่ามันก็ยังโดนนะ แต่แบบมันทำให้ผมแบบ คุมความคมไว้ยากมากเลย แต่แบบเวลาเล่นฟิตเนสอะที่แบบเวลาเล่นกล้ามอะเวลายกน้ำหนักอะทุกคน ก่อนหน้านี้ถ้าใครติดตามผมตั้งแต่แบบสองสามปีที่แล้วคือผมตัวเล็กแบบผอมใช่ไหมคือตอนนี้ผมก็เลยมีเป้าหมายว่าผมอยากจะเพิ่มน้ำหนัก คือผมน้ำหนักแบบผมสูงร้อยเจ็ดสิบสามร้อยเจ็ดสิบสี่อะทุกคน แต่น้ำหนักผมแบบห้าสิบอะคือผอมแบบกระดูกอะถ้าใครเคยเห็นแบบผมตอนแข่งคือแบบผอมมากแบบผมผอมมากใช่ไหมผมก็เลยแบบมีเป้าหมายว่าเออแบบปีนี้อยากจะแบบเพิ่มน้ำหนักให้ขึ้นไปสักแบบเจ็ดสิบอะไรเงี้ยใช่ปะตอนนี้หกสิบละมันก็ขึ้นมาแบบช้าทุกคนผมก็อยากจะให้มันเร็วกว่านี้ ก็เลยแบบเริ่มมีการแบบ กินเวย์โปรตีนเริ่มมีการแบบกินอาหารให้มากขึ้นไปออกกำลังกายเล่นฟิตเนสใช่ปะดูมีน้ำมีนวลขึ้นนะต่อมตามตั้งแต่เด็กเทนใช่ไหมน้องเบซิ่งคือมันก็ตอนนี้มันก็แบบว่าเริ่มแบบมันก็ยังเล็กอยู่อะแต่แบบผมอยากให้มันใหญ่กว่านี้แต่ว่ามันก็ดูแบบมันไม่ได้แขนเล็กแบบติดกระดูกแล้วอะคือถ้าใครเคยเห็นผมอะผมแขนแบบติดกระดูกเลยอะแต่อันนี้ผมเพิ่งเล่นแบบเดือนกว่านะผมทึ่งในความแบบฟิตเนสมากเลยว่าแบบว่าแบบเดือนกว่ามันก็แบบร่างกายทุกคนเราทุกคนถ้าใครไม่เคยออกกำลังกายนะเว้ยลองดูเว้ยแค่เดือนแรกอะถ้าทุกคนออกแบบถูกต้องแบบลองแบบมี มีเทรนเนอร์ก็ดีแบบว่าลองเล่นอะแค่เดือนสองเดือนอะไปอยู่ในจุดที่แบบเพื่อจะบิวร่างกายแล้วขึ้นไปต่อแค่แค่จากแบบตอนที่แบบเราไม่เล่นเลยกับตอนที่มันไปอยู่ในจุดที่ศูนย์อะที่เพื่อจะเล่นกล้ามต่อ ร่างกายเรามันแบบเอ้ยเราจะเห็นแบบความแบบกล้ามเนื้อหน้าอกมันจะเริ่มมาเตรียมพร้อมกล้ามเนื้อแขนมันจะเริ่มมาเตรียมพร้อมละแบบกล้ามเนื้อหลังจะเริ่มมาเตรียมพร้อมแล้วเราเห็นแล้วว่าแบบไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยคือใช่ละถ้าเราเล่นมันต่อไปไอ้ตรงเนี้ยจะใหญ่ขึ้นถ้าลองไปสังเกตแบบนักกีฬา Valorant อะตั้งแต่มาอยู่เกาหลีอะหลายๆคนที่อยู่ตั้งแต่ปีที่แล้วอะแม่งเล่นกล้ามทุกคนเลยด้วย <laughs> เล่นกล้ามทุกคนเลยทุกคนลองไปดูแบบเอาเอาอย่างพี่เอาแค่ pro player ไทยพี่ทีม foxz โหกล้ามตอนนี้อย่างเท่แบบน้องปั้นปฏิภาณอะโหลองไปดูกล้ามตอนนี้ดิหุ่นแต่ละคนคือแบบอย่างบึกอะด้วยความที่แบบเกาหลีเขาเป็นประเทศแบบมาตรฐานความสวยงามเขาค่อนข้างสูงทุกๆคนจะต้องหุ่นดีแบบหน้าตาดีศัลยกรรมใช่ป่ะถ้าหน้าตาไม่ดีจะโดนบูลลี่อะไรเงี้ยมันก็แบบผู้ชายทุกคนแม่งหล่ออะคือถ้าน้องเดินไปในเกาหลีแบบทุกคนแม่งหล่อแบบว่าแบบผู้ชายแม่งทุกคนมันแบบรู้วิธีเซ็ตผมหุ่นเท่ๆแบบไลฟ์สไตล์เขาแบบไปฟิตเนสออกกำลังกายกันอะ ตั้งแต่ผมเริ่มเล่นเล่นแขนนะผมรู้สึกว่าผมสามารถคุมเมาส์ได้แบบอย่างที่ใจต้องการมากขึ้นนะแบบพอเราแบบกล้ามเนื้อเรามันแบบมันมีแรงมากขึ้นมันแข็งแรงมากขึ้นมันก็ทำให้เราแบบสามารถควบคุมเป้าเราได้ดีขึ้นด้วยแต่ว่าทุกครั้งที่เล่นกล้ามมันก็เหมือนต้องมาฝึก aim เราใหม่แต่ว่า aim เรามันก็ค่อยๆดีขึ้นนะทุกคน แต่แบบมันก็ต้องฝึกใหม่นะเพราะว่ากล้ามเนื้อเรามันก็ไม่ได้เท่าเดิมใช่ปะล่ะกล้ามเนื้อเรามันก็เยอะขึ้นมีบางวันไปเล่นมากล้ามเนื้อเราเหนื่อยหมดแรงมันก็แบบก็ต้องซ้อมใหม่อ่ะเอาว่าทุกคนก็วันนี้ขอบคุณมากครับได้กำลังใจดีๆจากทุกคนเยอะมากเลยนั่งมาแค่แบบห้าสิบห้านาทีอ่ะ เออจริงรู้สึกรู้สึกดีขึ้นเยอะแล้วก็รู้สึกว่าเออแบบพรุ่งนี้น่าจะกลับมา reset ตัวเองได้เพราะก่อนขึ้น stream ก็แบบค่อนข้างค่อนข้าง down <laughs> ก็เลยมาขึ้น stream แบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นัดหมายแต่ช่วงนี้ก็จะแบบนี้แหละทุกคนแบบพี่ก็จะขึ้น stream แบบเซอร์ไพรส์ทุกคนนิดนึงแต่ถ้าใครมาไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับก็สามารถสวมมงแล้วก็ดูย้อนหลังแบบไลฟ์เต็มได้แต่ถ้าแบบไม่ได้ไม่ได้สะดวกสวมมงก็แต่ละ live stream ก็จะมีตัดเนื้อหาบางส่วนที่ที่มันแบบสำคัญสำคัญมาลงให้อยู่แล้วก็รอดูเป็นคลิปๆก็ได้นะครับแต่วันนี้พี่ก็ต้องขอตัวแล้วครับผมตีสามแล้วพี่จะตีสามละเดี๋ยวพี่ต้องตื่นมามาซ้อมต่อพรุ่งนี้ ก็ขอบคุณครับไว้ใครที่มีคำถามหรืออยากคุยกับพี่ไว้มาคุยกันใหม่ไลฟ์หน้านะแบบว่าพี่คงแบบพี่ขอโทษพี่คงไม่สามารถตอบทุกคนได้จริงๆแต่พี่เห็นหลายคำถามแบบที่พี่ไม่ได้ตอบก็ขอโทษนะครับเอ่อไว้เจอกันขอบคุณมากครับทุกคนฝันดีฝันดีได้เวลานอนละฝันดีครับราตรีสวัสดิ์ บ๊ายบาย ตัวใหม่ที่จะเข้ามามันเป็นจะเป็น meta ไหมตัวใหม่ที่เข้ามาเหรอ พี่ว่าตัวใหม่เป็นก่อนหน้านี้มันจะมีหลายตัวที่เข้ามาเนาะแบบอย่างเช่น Deadlock ไอ โซ เนี่ยมันเป็นตัวใหม่ที่แบบ มันหยิบมาเล่นในแข่งไม่ได้เลยอะทุกคนแต่ผมว่า Clove อะเป็นตัวใหม่ที่แบบจะมีการหยิบเข้ามาเล่นในแข่งจริงๆอะหลายๆทีมพยายามทำแผนเพื่อเล่น Clove จริงๆเพราะตัวละครมันแบบมันมีภาพอะว่าจะเอาไปเล่นยังไงอะมันไม่เหมือนก่อนหน้านี้ที่แบบ Deadlock ไอ โซ เงี้ยที่แบบมันไม่มีภาพเลยทุกคนว่าตัวแม่งจะเอาไปเล่นยังไงวะ Clove เข้ามาเนี่ยมัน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 มีภาพซึ่งพี่คิดว่ามันน่าจะมีหลายๆทีมอะพยายามเอาตัวเนี้ยไปเล่นอย่างเช่น Paper Rex พี่ว่าเห็นแน่นอน ในตัวของ Clove